เจมบอกธัญญาว่าไงป่ะเจนธัญญาเจมบอกว่าให้ธัญญาลองถ่ายดูดิจะดูว่าดูดีเปล่าในกล้อง แล้วธัญญาก็ลองถ่ายตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ We go to จุดจุดจุด dot
We're going to a festival,
Yes.
and you have to guess what kind.
Yes. Let's go.
Okay, so you guess.
I have to find flower for my hair. ธัญญา just ธัญญาหยิบเอาข้างทาง เจมบอก Look good.
Beautiful.
เออ beautiful.
สวยมาก
About this one too big. รอข้ามถนนค่ะคุณผู้ชมจืดข้ามไฟแดง
She's making a video for Thailand. Oh, wow.
โอเค we are here.
Okay, we're here, so we're going to go inside, and you have to guess what kind of festival today.
Okay, we don't tell you.
We're not going to tell you, so you have to guess what kind of festival. When you see the food, the flowers, the drinks, you guess, and you're going to win a prize.
Yes, price.
What's the prize? The prize is one date with me for dinner.
Nothing. Okay. <laughs> Organic jewelry จริงเหรอ อ๋อทำมาจากธรรมชาติค่ะคุณผู้ชมค่ะ ชอบมาก สวยเนอะคุณผู้ชมค่ะ ดูสิสร้อย Beautiful this one. เฟอร์นิเจอร์ไอ้ร้านนี้จิวเวลรี่น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูสิคะ สวยมาก ๆ เลย ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคุณผู้ชม ไม่เช้าอ่ะเที่ยงยังไม่ค่อยมีคนนะคะ ต้องสายกว่านี้หน่อยเจมส์ตะโกนเรียกธัญญาอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บโอเค ตามเข้าไป
Going to go to see the
The thing อ่าฮะ
performance. The ladies are singing, and you have to guess what kind of festival.
ได้ยินเสียงเพลงแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะอาจจะพอเดาออกเนาะไปดูกันนะคะว่าเขาโชว์อะไรกันอยู่ น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมดู ผู้คนมานั่งดูกันแบบนี้คุณผู้ชมขาเขาก็เอาเสื่อ เอาเครื่องดื่ม เอาสัตว์เลี้ยงนะคะ มานั่งเล่นพักผ่อนกันคุณผู้ชมดู เห็นไหมบรรยากาศของการแต่งตัวเดาออกไหมคะว่าอะไร บรรยากาศของผ้าปูนะคะ
Girls, we're going to do one more performance and have you guessed? You guess what kind of festival? Because if you guess, you win a prize.
โอเค money
Money.
1,000.
<laughs> No 1,000.
ฟินมากคุณผู้ชมดูสาวคนนี้ Where we gonna go?
Okay, now we're going to go for food. Have you guessed? Do you know?
Yes.
Do you know where we are?
ไม่บอกก็รู้แหละแต่ละคนติดดอกไม้ขนาดนี้เรามางานฮาวาย
Hawaiian Festival from Hawaii.
Yeah, Hawaiian Festival. Okay, from Hawaii.
We go eat. We have the song. We have the clothing. We have the flower, that cute flower. And now we go have food.
โอเค
Okay, let's go.
เจมหิว
Humak.
หิวอ่ะชอบหิวธัญญากินข้าวมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
Tanya, Tanya, my Hugh, but me, Humak.
ธัญญาไม่หิวหิวมาก โอเคไป นี่นะคะก็ร้านรวงต่างๆ ขายของสีสันดอกไม้ เยอะแยะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เสื้อฮาวายธัญญาชอบมางานแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ Yes. Okay, it's fine, it's fine, it's okay. Just put on your neck.
Say Hawaii.
Say
Hawaii.
Hawaii. <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะผู้คนเขาก็จะแต่งตัวแบบว่า มีดอกมงดอกไม้ประดับเห็นไหมที่ธัญญาเอาติดหัวมานะไม่ผิดแล้วถูกต้องธัญญาติดหัวมาเนี่ยถูกต้องแล้วชุดแบบนี้ก็มีนะคุณผู้ชม ชุดเหมือนบ้านเราเลยสวนจตุจักรไปรับมาจากจตุจักรแน่ๆเลยค่ะนี่ก็คืออาหารนะคุณผู้ชมค่ะมีซุ้มขายอาหารแต่ว่าเล็กๆ 4-5 ซุ้มแค่นั้นเอง เจมกำลังจะสั่งอาหาร เจมยืนอ่าน ดูท่าทางจะไม่มีอะไรให้ทาน What you gonna eat?
I don't know. Maybe barbecue chicken.
Barbecue? โชคดีมาก because I already
I'm gonna stand in the shade.
ธัญญากินมาก่อนแล้ว เพราะว่าธัญญาไม่แน่ใจว่าอาหารที่ธัญญาจะชอบหรือเปล่าธัญญาก็เลยกินข้าวมาก่อนค่ะกันเหนียว ก็จะต้องลองนะคะ วันนี้เจมส์ก็จะลองดูซิว่าเขาจะซื้ออะไร เดี๋ยวธัญญาจะให้ดูว่าเจมส์เขาสั่งอะไร เดี๋ยวรอมาใกล้ๆก่อนนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ เมนูที่เขาขายตอนมี breakfast มี lunch แล้วก็ extra อ๋อ จะใส่อะไรเพิ่ม จานละ8
Okay, I'll take the lunch plate.
เรา
I'm gonna go sit down and eat.
โอเค ไปดูงานแบบนี้คนก็ชอบมานะคุณผู้ชม เพราะว่า โอเค มาเที่ยวงานฮาวายไม่เตรียมพร้อมเลยคนอื่นเขามีเสื่อ นี่ไม่มีดูเจมทาน อร่อยไหม Good. This is what pork.
Pork.
ให้เจมกิน No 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 อ๋อเจมบอกอร่อยเอา so full ธัญญาไม่ค่อยชอบลองอะไรที่ ไม่อยากจะลอง ดูเจมกินข้าวกันธัญญาก็นั่งมองนั่งเมาส์แล้วก็ดูคนไปกันแล้วกันอะ นั่งกับธัญญานั่งใต้ต้นไม้เย็นดีค่ะคุณผู้ชมขา สบายอารมณ์ แล้วก็ยุงท่านนี้ก็ ปั่นจักรยานมา ถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆนะคะ เดินมา วิ่งมา ปั่นจักรยานมานั่งรถมา หน้าร้อนที่นี่นะคะ คุณผู้ชมขา แตงโมก็จะสวยแล้วก็จะอร่อย ถ้าขึ้นอยู่กับว่าเป็นฤดูกาลของอะไรอย่างคนที่นี่ก็ถ้าตอนนี้เป็นหน้าเชอร์รี่เชอร์รี่ก็จะอร่อย ถ้าเป็นหน้าแตงโมแตงโมก็จะอร่อย ตอนนี้มีทั้งแตงโมและเชอร์รี่ นะคะ ถ้าซื้อสองอย่างนี้ก็คือไม่ผิดหวังแสดงว่าอร่อยแน่ๆคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ lot of people see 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 ไอ เด็กๆ เห็นไหมคะคุณผู้ชมดูน้ำแข็งใสคิวยาวมาก ไม่มากหรอกไม่กี่คน งานนี้ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะคุณผู้ชมค่ะ มีแต่น้ำ
Okay. As okay. Who can tell me?
อาเจม Cheers
Cheers.
งานนี้มีแต่น้ำเปล่าค่ะ
No beer.
No beer เขา
No. Summertime in California, very dry. Not like Thailand. Thailand, wet, humid. But California, very dry.
ใช่แสบๆอ่ะ ร้อนแสบๆ สามารถ burn ได้อะไรก็ grilled chicken
Okay, coming to the stage right now
ไปดูซิบนเวทีมีอะไรบ้าง และ Hawaii dance yeah Aloha.
Aloha.
Aloha. What is aloha mean?
Aloha.
สวัสดี
Aloha. สวัสดีครับ
Say hello, right? สวัสดีค่ะ
ใช่ Aloha.
It's aloha. Oh, they coming.
Hello. Say, what's up?
The show start.
These people come stay the whole day. They put up their own tent.
Yeah, like they have party here. I think they bring their own drink.
Probably, yeah. Everybody has a cooler.
ธัญญาบอกเจมบอกคนอื่นเขาเตรียมเต็นท์เตรียมผ้าปูมาเจมทำไมไม่บอกให้ธัญญาเตรียมบ้าง เจมบอกไม่เคยมาเหมือนกัน ครั้งแรก ดูคนผู้หญิงข้างหลังธัญญาสวยมาสวยเนาะติดดอกไม้ธัญญาบอกว่าจะไปขอถ่ายเขาเจมบอกอย่าเชียว เพราะว่าต้องขออนุญาตก่อน แต่อย่างนี้เราก็ไม่ต้องขออนุญาตเราก็ถ่ายเลยเขาอยู่ข้างหลัง สวยคนนี้สวยค่ะธัญญาก็สวยเหมือนกันนะแหมใช่เล่นนั่นติดดอกไม้ ระบำส่ายตะโพกคุณผู้ชมเดี๋ยวธัญญาจะให้คุณผู้ชมดู อันไหนส่ายจัดๆธัญญาจะให้คุณผู้ชมดู อันนี้ยังส่ายเบาๆยังไม่ต้องดู ชมขาธัญญานั่งสะดุ้งตลอดเลยย่าทิ่มก้นมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ทิ่มก้นตลอดเจ๊ ดือดือ
Waki maki lucky maki hula lucky maki lucky hula waki maki maki hula.
We have that thing at Yeah. 3, 2, 1. What? Yeah, I tape. <laughs> I didn't say anything.
Oh, I thought you were taking a picture.
Oh, you thought.
Oh, okay. Okay, so time to go, everybody.
ยิ้มค้าง
We're going to leave here and we go back to the car.
โอเค
We see you at the car. So goodbye to the Hawaiian Festival. Bye.
Bye. เจมส์ซื้อกางเกงตัวหนึ่ง Nice, yeah, beautiful, yeah.
You want to try them on over his shirt?
<laughs> Try on เชฟปรุด ลองกันสดๆค่ะ โอ้ fit perfect อ่ะติดกระดุมไม่ได้ Yeah, nice, look good on you. <laughs> What is that?
South
South Pacific.
Pacific, yeah.
จริงๆแล้วมาจากโบเบะ How much?
Oh, 45.
นาย
45.
เมื่อกี้ธัญญาตาโตเลยว่ามันแพงไป แต่เจมก็ซื้อนะ
Yeah. But everything handmade. They make themselves, no machines.
นะไหน let me see handmade. He said not machine. This is machine. But that's okay. Give to him ชม จะบอกว่าขายตัวเดียวอ่ะ รวยเลยอ่ะ นะ เจมซื้อไม่ได้ยังไง6 45เป็นธัญญาธัญญาไม่ซื้อหรอก แต่ว่าให้เขาซื้อไปนะงานนี้ก็ซื้อเป็นที่ระลึกค่ะคุณผู้ชมขาจ่ายแพงบ้างเขาเช่าที่เนาะนี่มีจิวเวลรี่ด้วย ดูซิมีจิวเวลรี่จิวเวลรี่ร้านจิวเวลรี่เดินดูไปกับธัญญา
Sorry.
โอ เค
Bless you.
Bless you. อุ้ยอุ้ย This one looks that.
I don't know.
Ask him what is that? มันคืออะไร
They call it ipu heke. It's
Sorry, ladies, my guitar can't take the heat.
floor. Ipu heke.
อีกูแฮกเก้
Chinese called tuning.
Floor. Sit on the floor, and then with this, when they're chanting, the downbeat, and then oh.
คุณชมดู โอ้โอ้ interesting.
They'll be oli or chant. So it's a drum, and they use it for dance.
อ่าฮะ อ๋อ nice อันใหญ่อันเล็ก
Glue is in there to hold the two together. So
ชมดู
this gourd came up, and you can imagine how
Yeah.
It's gourd, which is like a pumpkin,
อือฮึ
and they take two and they put together and they glue and they bang
ว้าว
when they dance.
It's nice. ดีมาก อ๋อ this they sell this they can
Oh, maybe they're going on later then.
they show.
Yeah, maybe they get ready.
เห็นไหมก็แต่งตัวกัน ใต้ต้นไม้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาสวยๆ
Look like they're doing the hair.
ทั้งนั้นเลยแต่ละคนเข้าไปดู
Okay, I got my shorts.
โอเค
We have my food and drink.
Yeah.
Now it's time to go home. So bye bye.
Yes. Bye bye สวัสดีค่ะ Bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ช ม Bye bye.
เจอกันใหม่ คลิปหน้า
See you next time. Bye bye, my Thai friends.
See you next clip. เจไม่ให้ธัญญาพูดเลย
<laughs>
เพลง เดินไปถ่ายไปร้องเพลงไปเอาจุดอุ่นเลย That's <laughs> okay. I'm gonna finish.
You're gonna finish, okay?
ไม่ได้เอาแว่นตามาค่ะคุณผู้ชมลืมเลยเดินสู้แดดไป
Time to go home, get ready for dinner.
โอ้
What you
นี่ดอกไม้นี่สวยเขาบอกดูพริกพริกแดง บอกเจมส์เด็ดดอกไม้ให้ฉันหน่อยนี่นี่สวยโอ้ยยยยดีๆนะเจมส์โหเอาซะยอดเลยเด็ดมาดอกเดียว Only one. Okay, put no, cannot put too much. I have clip over there. Yeah, good idea. มีสองอันไม่สวยเลย
อย่างนี้สิเข้าท่าเขียวมาเลยสองดอก เดินเดินเดินแล้วก็เดิน